กะเพราปลาหมึกหอมๆยั่วๆจ้า ทำเองกินเองแซ่บๆ
อย่างแรกตำพริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็เอามาผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนจ้า กะเพราปลาหมึกนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่อร่อยอร่อยหอมๆนะคะ นี่พอผัดได้ที่แล้วนะจ๊ะ ใส่ปลาหมึกลงไปจ้า ปลาหมึกวันนี้ใช้สองตัวนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ผัดจนปลาหมึกสะดุ้งไฟนะคะ นี่ แป๊บเดียวค่ะ ปลาหมึกผัดไม่นานนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะคะ น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำซอสฝาเขียวนิดนึง น้ำมันหอยหน่อยนึงนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ผงนัว ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามใจชอบเลยจ้า น้ำตาลก็แต่งรสนิดนึงนะคะ แค่นี้แหละค่ะกะเพราปลาหมึกง่ายๆเลย แต่ก็หอมหอมแล้วก็น่ากิน อร่อยมากๆเลยจ้า ในขณะที่ผัดไปก็จามไปนะคะ แต่ว่าตัดออกนะคะ กลัวจะไม่ถูกหลักอนามัย เสร็จแล้วจ้า นางเอกของเราก็มานะคะ กะเพราจ้า นี่ค่ะ กลิ่นก็จะหอมคุ้งไปทั้งบ้านเลยจ้าตอนนี้ กะเพราปลาหมึกน่ากินไหมคะทุกคน ทำเองกินเองนะคะ รสชาติที่ชอบเลยจ้า เสร็จแล้ว หอมมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ทอดไข่ดาวโป๊ะไปสักใบ เอาอยู่เลยจ้า นี่นะคะกะเพราปลาหมึกหอมๆเลยจ้า ข้าวต้องมาแล้ว ตักข้าวแป๊บ มาแล้วจ้า ราดข้าวไปแบบนี้เลย กะเพราปลาหมึกราดข้าวหอมๆ ทำเองกินเองอร่อยๆจ้า